หากใครที่กำลังรู้สึกท้อแท้ นี่คือ 5 หนังที่จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ 1. The Intern มันไม่เกี่ยวกับอายุ แต่เกี่ยวกับการเรียนรู้และการเติบโต ภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ดราม่าที่เล่าเรื่องราวของเบน ชายวัย 70 ปีที่เกษียณแล้ว แต่รู้สึกว่าชีวิตขาดสิ่งกระตุ้น เขาจึงตัดสินใจกลับมาทำงานอีกครั้งโดยสมัครเป็น intern ถ้าคุณชอบหนังที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและแรงบันดาลใจ อย่าพลาด The Intern นะครับ เรื่องที่ 2 About Time ถ้าคุณสามารถย้อนเวลากลับไปได้ คุณจะทำอะไร About Time เป็นภาพยนตร์ที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยข้อคิดเกี่ยวกับการใช้ชีวิตให้คุ้มค่า และการเรียนรู้ที่จะรักและชื่นชมทุกๆ ช่วงเวลาที่มี แม้ในยามที่ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ชีวิตคือการสร้างความทรงจำทุกคนอย่าลืมใช้มันให้คุ้มค่านะครับ เรื่องที่ 3 Secret Life of Walter Mitty เคยรู้สึกกันไหมครับว่าชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง หนังเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการค้นหาตัวเอง การออกจากเขตความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน และการใช้จินตนาการเพื่อแสดงออกถึงความฝัน และความหวังที่เราอาจจะไม่กล้าทำในชีวิตจริง เป็นเรื่องที่เน้นถึงความกล้าในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย และการปลดปล่อยตัวเองจากขีดจำกัดของตัวเอง ถ้าคุณพร้อมที่จะออกจาก safe zone The Secret Life of Walter Mitty จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ เรื่องที่ 4 The Pursuit of Happiness ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ แต่ความพยายามไม่มีวันไร้ค่า The Pursuit of Happiness เป็นภาพยนตร์ดราม่าที่สร้างจากเรื่องจริงของคริส การ์ดเนอร์ ชายหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับความยากจน เพื่อให้ลูกชายของเขามีชีวิตที่ดีกว่า แต่ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เข้าข้าง เขาต้องเผชิญหน้ากับปัญหามากมาย ทั้งตกงาน และไม่มีที่อยู่อาศัย แม้ว่าโอกาสในชีวิตอาจดูเหมือนห่างไกล แต่เมื่อเรามีความพยายามและไม่ยอมแพ้ โอกาสจะมาถึงในที่สุดครับ เรื่องที่ 5 Forrest Gump ชีวิตคือกล่องช็อกโกแลต คุณไม่รู้หรอกว่าจะได้อะไร หนังเรื่องนี้เป็นการเล่าเรื่องชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและความพยายามทำให้ผู้ชมได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่ทำสิ่งที่เรารัก และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็พาเราไปสู่เส้นทางที่แสนพิเศษได้ ถ้าคุณกำลังมองหาหนังที่จะช่วยเติมพลังให้กับชีวิต Forrest Gump จะทำให้คุณเข้าใจว่าไม่ต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ แค่ทำสิ่งที่คุณเชื่อ และชีวิตจะเปิดโอกาสให้คุณ